อันนี้คือเวียดนามนะฮะ
ฮะ
ย่างกุ้ง
โอ้ย
พม่า
อะไรวะ
มา
อะไรอ่ะ
พม่าเมืองหลวงพม่าย่างกุ้ง
อ้าวพม่า
เอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาพม่าเมื่อกี้ก็ได้ยินพม่า เดี๋ยว
Okay. Yeah.
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ตามจอนมา Channel นะครับสวัสดีปีใหม่อีกครั้งนะครับขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขนะครับกับ คิดสิ่งไหนขอให้สมความปรารถนานะครับอยากได้อะไรก็ขอให้ได้อย่างนั้นครับขอให้ทุกคนนะครับถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนผมก็อยากถูกนะฮะซื้อทุกงวดไม่เคยถูกเลยนะครับวันนี้นะครับตามจอนมา Channel นะครับผลิตรายการมาทั้งหมดก็ มีอยู่สองรายการนะครับก็คือยกร่องมันนะครับแล้วก็ ภัตตาคารบ้านนอกนะฮะซึ่ง ปีนี้นะครับสิ้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็ผมทำคลิปมาทั้งหมด สองปีนะฮะผู้ติดตามทั้งหมด เก้าสิบห้าคนนะครับ เยอะมากครับผม เยอะอะไรขนาดนั้นนะฮะ ก็ขอให้ ทุกท่านนะครับทั้งเก้าสิบห้าท่านนะครับที่ติดตามผมนะครับมีความสุขนะครับเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับใครอยาก ที่จะ มีความเจริญร่ำรวยเงินทองนะครับก็เข้ามาติดตามนะครับตามจนมา Channel ได้เลยนะฮะวันนี้ครับคลิปส่งท้ายปีเก่านะครับสำหรับปีหกสี่นี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับเข้ามานี่ครับ อันนี้คืออะไรครับ เครื่องบินครับผมนี่อยู่ด้านหลังผมนะฮะก็ เราจะมากางเต็นท์กันที่นี่แหละฮะเพราะว่ามันอยู่สถานที่อย่างนี้นะครับอยู่ใกล้ๆบ้านผมผมก็เลยมาเลือกที่จะมากางเต็นท์ส่งท้ายปีเก่าที่นี่นะฮะ เราจะไปติดตามแล้วก็ไปดูกันเลยครับ ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีครับอันนี้คือ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวถือไม้แป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวไม่ได้ยินครับได้ยินแล้ว ชื่ออะไรครับ
เอา ปิดเพลงกันไหม
กระต่ายค่ะ
ได้เลยครับมาจากที่ไหนเอ่ย
มาจากภูเก็ตค่ะ
ไม่
บินตรงมาจากภูเก็ตเลยนะคะ
โอ้ อ๋อ
เพื่อมางานนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
ครับงานนี้ชื่องานอะไรครับ
โอ้ อยากไปไหนก็ไปค่ะ
อะไรวะ
<laughs> อ๋ออยากไปไหนก็ไป
เรื่องของกู
เรื่องของกู <laughs> แรกๆสุภาพนะฮะหลังๆเริ่มหยาบคายนะครับ
อันนี้ยังไม่กึกเลยนะเนี่ย
โอเคโอเคสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สมแต้มค่ะ
แต้มนะครับมาที่นี่กี่ครั้งแล้วฮะ
ครั้งนี้ครั้งที่สองแล้วค่ะ
อ๋อคิดว่าครั้งนี้จะมีอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
มีอะไรเป็นพิเศษ หัวเลี้ยงเหล้าค่ะ
อ๋อผมแรงเล่านะฮะอ๋อห่ออะไรมากินบ้างครับวันนี้
ห่อหมกฮวก
ไม่ใช่
เอาไปฝากป้า
โอเคครับ สวัสดีปีใหม่นะครับผมชื่ออะไรครับ อ๋อครับผมเอ่อไม่ทราบว่าอยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆนะครับของรายการตามจนมา Channel นะครับว่า มีอะไร อยากฝากไหมฮะ
เอาขนาดไหนเถอะ
อ๋อครับผม เอ่อ แล้วก็อยากจะฝากอะไรถึงปีเก่าบ้างไหมครับ
ได้แต่ได้แต่กาแฟมา เอา ลังเลย
อ๋อครับผมครับครับ ครับหลังจากที่ผมนะครับทำคลิปมา สองสาม คลิปนะครับสำหรับกางเต็นท์เนี่ย ผมไปซื้อนะครับ flysheet นะครับ tarp อันนี้มาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะครับ ก็ใช้งานแรกขาด เนื่องจากนะครับลมมันแรงมากนะครับก็เลย ไปตลาดนะครับไปให้เขาเย็บเพิ่มนะฮะ นี่เย็บเพิ่มครับผมเย็บสี่มุมเลยนะฮะเย็บแบบนี้นะฮะ นี่เห็นไหมฮะใช้ได้แข็งแรงทนทานมากแล้วก็เพิ่มอันนี้ใหม่ ก็ เย็บทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่
ที่แบบที่ไปภูทับเบิกไงตอนเย็นก็กินหมูกระทะตอนเช้าหิวสั่งหมูกระทะกินจ้ะ
ห้า เจ็ด
มันไม่รู้จะกินอะไรมันไม่มีอะไรกิน
แปด สิบจุดนะครับ ก็ หนึ่งร้อยบาทค่าเย็บใหม่ เดี๋ยวมาดูกันว่าคืนนี้นะครับเขาจะผ่านลมไปได้หรือเปล่า มันจะขาดอีกหรือเปล่านะขนาดนี้ คิดว่านะน่าจะได้นะครับ หลังจากที่ดู flysheet ไปแล้วนะครับเรามาดูในส่วนของเสานะครับเสาอันนี้นะฮะอ่าให้ดูนะครับอันนี้เป็นเสาที่ทำขึ้นเองครับผม ความยาวนะครับความยาวนะครับทั้งหมด ประมาณเมตรห้าสิบนะครับ นี่
ไม่กินตังค์ใหม่เดี๋ยวเดี๋ยว
เราทำมาจากท่อร้อยสายไฟนะครับ
เดี๋ยวค่าเราอย่าลืมนะ เราเอารถไปเก็บก่อน
น้ำหนักอาจจะหนักนิดนึงเวลาขนขึ้นรถอันนี้ก็ท่อดัดแปลงออกมานะครับแล้วก็มี
เราไปเลยไหมอ่ะ
มีการเชื่อมเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะฮะนี่ฮะมุมเชื่อมนะครับโอ้โหสวยงามเลยทีเดียวนะครับเอาละครับสำหรับอาหารนะครับไหนกล้องอยู่ไหนวะกล้องอยู่นี่
อาหารว่าง
สำหรับอาหาร
แถมถามเขาไม่มีเงินหรอก
ที่เราเตรียมมาวันนี้นะครับก็
เขามีอยู่สองพันพี่
จะเป็นพวก
เห็นเห็นให้พี่โอนเข้าบัญชีให้เขาพันหนึ่ง
บาร์บีคิวนะครับแล้วก็
เหลืออยู่สามร้อย
ชุดหมูกระทะนะฮะ
ไม่รู้เขาไปยืมใคร
เอาละครับมาดูว่าอาหารผมเตรียมวันนี้นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับ เปิดปั๊บน้ำแข็งใช่ครับ
แกมี
นี่ อันนี้ครับทำเมื่อวานตอนเย็นนะครับ นี่คือบาร์บีคิว บาร์บีคิว บาร์บีคิวนะฮะ เดี๋ยวไปย่างกัน เดี๋ยวไปย่าง เดี๋ยวไปย่าง แล้วก็ อันนี้ชุดหมูกระทะนะครับ นี่หนึ่งชุดนะครับ เอ่อ ที่นี่ครับก็จะกินแต่หมูสามชั้นนะครับ ไม่รู้เป็นไรนะฮะ
อันนี้เขาเรียก แอร์เพนเหรอ
แล้วก็
แอร์เพนเฉย
กุ้งอีกหนึ่งกิโลนะครับ กุ้งแม่น้ำนะครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแค่ แม่น้ำหนึ่งกิโลนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีอยู่สามอย่าง เอาแค่นี้แหละไม่ต้องเอาเยอะ เดี๋ยวเราจะย่างนะครับ สักประมาณหกโมงเนาะ หกโมงเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมง ห้าโมงแล้ว ประมาณอีกรอแป๊บนึง หนึ่งชั่วโมง รอได้ครับ เนี่ย ตอนนี้ครับ ระหว่างรอทำกับข้าวนะครับ ผมก็จะ อาศัยช่วงนี้แหละครับ ไป take shower นะฮะ ไปอาบน้ำ มาไปดูที่อาบน้ำกัน ก็ในขณะที่ผมก่อไฟนะครับ สาวๆทุกคนช่วยกันทำงานอย่างขมักเขม้นเลยนะฮะ ทุกคนก็จะ นี่ครับทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับ เหน็ดเหนื่อยน่าดูนะฮะ นะครับ เตรียมพร้อมนะฮะ เตรียมพร้อมทำงานนะครับผม ครับ
งานเราก็คืออย่างนี้แหละ
งาน งานเขาหนักมากเลยนะครับ ดูท่าครับผม โอ้โห นะฮะ อันนี้ผมเตรียมมาก็เป็นแค่บาร์บีคิวหมูนะครับ เพราะว่าไม่อยากกินไก่เยอะนะฮะ อ้าวถูกต้องนะครับผม อันนี้นะครับบาร์บีคิว อ่าจะเป็นสูตรเจ้าคุณปู่นะฮะ สืบสืบเอ่อสืบสานทอดเจตนารมณ์มาครับ มาทั้งหมดสามสิบรุ่นแล้วนะครับ <laughs> รุ่นผมคงเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะฮะ เอาละครับบาร์บีคิวมาแล้ว เสียงให้กำลังใจดีมากนะฮะ ไม่ช่วยกูทำแล้วกูย่างเลยกูย่างคนเดียว
กินอย่างเดียวค่ะ
เย่ เราเล่นครับเราเล่น
โอ้
ไม่เลย
น่ากินมากเลยค่ะ
มาแล้วครับย่างกุ้ง
เย้
เย้
เอาวางตรงนู้นอันนึงแล้วก็ตรงนี้อันนึง
ให้ความร่วมมือมากนะฮะ ไม่ช่วยกูย่างอีกแล้วนะครับ
เอาเทตรงนั้นเออแล้วก็เท
กินกินกิน
จะเอาพักก็บอกเด้อ พักอย่างมากเลย
ตอนนี้เงียบละเงียบนิ่งแล้ว
หลังจากที่เรานะครับย่างบาร์บีคิวไปเรียบร้อยแล้วครับมันเราก็มีหมูกระทะนะฮะแล้วก็กุ้งย่างนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอตัวนะครับ กิน เดี๋ยวไม่ทันเขานะครับดูสิครับ
แต่กลุ่มร้อน
รุบรับรุบรับกันหมดเลยขอกินก่อนโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกัน โอ้โหใจเย็น Good morning ครับ everybody นะครับสวัสดีครับ
Good morning
morning นะครับ
อ่ะทำไมชุดเดิม
ไม่ได้อาบน้ำ
เราอาบแล้วเราเป็นคนสะอาดเราอาบมาจากบ้านแล้ว
โอ้โห นี่ครับเมื่อคืนโอ้โหสุดยอดจริง
เราอาบมาจากบ้านเรียบร้อยแล้ว
นี่เดี๋ยวมาเทสนะครับว่าเมื่อคืนนะครับ คนนอนก็นอนหลับนะส่วนคนไม่นอนก็
คนนอนโกนก็โกนไปค่ะ
ใช่ครับ
นอนฟังเสียงนอนโกนค่ะเมื่อคืนนี้
เรามาเช็ค ไฟล์ชีตกันดีกว่าว่ามัน
นอนเลยจ้ะ
ที่ไปเย็บมามัน โอเคหรือเปล่านะครับนี่ผมไปดู ใช้ได้ครับ เมื่อคืนก็มีลมนิดหน่อยครับ แต่ก็แรงอยู่ครับแต่ว่า
เล็กน้อย
หลังจากที่ไปเย็บมา
ไม่มีโอนตินใช่ปะ
ไม่ขาด ผ่านผ่านผ่าน
ผ่านไป
แล้วก็ผ่านมา ผ่าน สุดใช้ได้ครับ เดี๋ยวงวดหน้าครับ ไปแบบลมแรงๆเลย บรรยากาศยามเช้านะครับกินครัวซองแสนอร่อยกับ coffee นะครับ coffee หมดแล้วนะครับเหลือแต่ครัวซอง ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ สองพัน ห้าร้อย หกสิบห้า ก็ปีนี้นะครับขอให้เป็นสิ่ง ปีดีสำหรับทุกคนนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ติดตาม ตามต้นมา Channel นะฮะขอให้มีความสุขกันทุกคนร่างกายแข็งแรง
เป็นก็จะเป็นนู่นตลอด
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
เป็นก็จะเป็นพี่ตลอด
นะครับ ยังไงนะครับฝาก สถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับ Air Park Air Plane Park นะครับ ผ่านไปผ่านมาเนี่ย หาง่ายนะครับเราอยู่ อยู่โซน
ปวดฉี่อีกยาวนะ
ใจกลางเมืองโคราชนะครับแล้วก็ หาง่ายแล้วก็ราคาถูกนะฮะราคาถูกก็คนละหนึ่งร้อยบาท นะครับ เด็กเข้าฟรี กับหมา กับน้องหมาเข้าฟรี นะฮะ ก็เปิดบ่ายสองนะครับเปิดเฉพาะศุกร์เสาร์นะครับแล้วก็ น่าจะ เป็นงานอีเวนต์ถึงเดือน กุมภานู่นนะฮะ ประมาณนี้นะครับ
ไม่เขาไม่
กุมภามีนาคือช่วงช่วง หน้าหนาว ช่วง high season นะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ช่องตามจนมา Channel นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราจะไปสถานที่แห่งไหนนะครับ เราจะไปดูอะไร เราจะไปทำอะไรกัน ติดตามชมกันได้นะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ อยากให้ไปสถานที่ไหน ตรงไหนนะครับ ที่น่าท่องน่าเที่ยวนะครับ ถ้ามีเงินเราก็จะไปนะครับ ยังไงเราต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ห้าทุ่มสี่สิบห้าอีกสิบห้านาทีนะครับ เราจะ Happy New Year ด้วยกัน เราจะไปดูนะครับ จุดจบสายแข็งนะครับ เป็นยังไงครับ ตอนนี้เขาคุยกับถังขยะไปแล้วครับ โอ้โห ดูเนื้อว่าเขาไปคุยกับขี้ ที่ไหนนะครับ เขาไปคุยกับถังขยะนะโอ้โห สองนาทีสองนาที พร้อมนานแล้ว สวัสดีปีใหม่ครับผมโอ้โห